บทวิเคราะห์ แสงแห่งการเริ่มต้นใหม่ บทกวีเรื่องเมื่อหมายที่จะมีชีวิตใหม่ ในสำนึกที่ลึกร้าง ผลงานของศิวกานต์ ปทุมสูตร เป็นบทกวีที่สะท้อนการฟื้นคืนของจิตวิญญาณมนุษย์ หลังจากมีความสิ้นหวัง ความว่างเปล่า หรือความทุกข์ที่เคยครอบงำใจ ผู้แต่งใช้คำที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ถ่ายทอดความหมายของการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่แค่ดำรงชีวิตในทางกาย แต่เป็นการเกิดใหม่ในสำนึก การฟื้นคืนความรู้สึก ความฝัน และศรัทธาในความเป็นมนุษย์อีกครั้ง เมื่อหมายที่จะมีชีวิตใหม่ เป็นภาพที่สะท้อนภาวะภายในของคนที่หลงลืมตัวเอง หรืออยู่ในภาวะสิ้นหวัง คำว่าสำนึกที่ลึกร้าง ให้ความรู้สึกเงียบเหงาและความว่างเปล่าที่อยู่ลึกในจิตใจ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่ที่เป็นการฟื้นฟูสามารถเริ่มต้นขึ้นได้ หมายจะมีชีวิตใหม่ จึงเป็นประกายแห่งความหวัง และเป็นแรงเคลื่อนที่จะฟื้นตัวจากความว่างเปล่า ความอ้างว้างในใจ บทประพันธ์ที่ว่า บางรู้สึกลึกร้างระหว่างชีวิต ดั่งบานประตูปิดโลกสมัย ทั้งขวากหนามตำแปลบคับแคบใจ บางความหมายหายไปจากใจมนุษย์ สะท้อนการปิดรับสิ่งใหม่ๆ เข้าสู่ชีวิตของเรา ชี้ให้เห็นถึงอุปสรรคทางอารมณ์และจิตใจ รวมถึงการสูญเสียคุณค่าทางจิตใจ ความเป็นมนุษย์ในสังคม ในบทกวีมีการตั้งคำถามที่ทรงพลังและสะเทือนใจเกี่ยวกับการถูกกำหนดชะตาชีวิตและกฎเกณฑ์ต่างๆ บทกวีนี้เป็นบทกวีที่ทรงพลังในการกระตุ้นสำนึก กวีใช้ภาษาที่เข้าถึงง่ายแต่เต็มไปด้วยนัยยะ บทนี้เป็นการเชิญชวนให้มนุษย์ทุกคนที่กำลังเผชิญอยู่กับความทุกข์และความว่างเปล่าให้กล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตของตนเองให้มีความหมาย โดยเริ่มต้นจากนิสัย บุคลิกภาพจากภายใน และศรัทธาในความเป็นมนุษย์ แม้ว่าต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่โหดร้าย หรือระบบที่กดขี่ ความโดดเด่นคือการเชื่อมโยงความรู้สึกส่วนบุคคลกับประเด็นทางสังคม เป็นจุดประกายความกล้าให้ลุกขึ้นมาสร้างและสู้เพื่อความหมายของชีวิต อย่างมีความสำนึกรู้และมีสติ ขอบคุณค่ะ